แคสซาตานนี่คือ กดดันแบบดีมากนะ damage นะอุ้ยอามูน้องต่อยตีไม่ได้ผมใส่ต่อครับวันไปวันวันไปวันก็สวนกลับสิครับยังไงฮะเอาหรือเปล่าบะวายตัวนี้อบพุ่งเข้ามาผมแซมเคลแต่ยังไม่ได้ครับผม โดนครับรามิล่าครับผมออเรนโซครับตามบีบกดนั้นมาส่วนนั้นตัวของฝั่งนี้ใจเข้าไปผมทริปเปอร์ผมจัดการไปครับเฟิร์สบัตแล้วก็ แดดออกไปได้ก่อนนะฮะ
Slingshot หนีไปครับ แล้ว stun
เยี่ยมมากแล้ว
โดนด้วยครับ
ครับผมแซมเคลว่าไงครับแซมเคลโดนไปอีกแล้วรามิล่าถอยออกครับ
ฮะตรงนี้
ครับผม และแซมเคลโผล่เข้ามาจังหวะนี้ครับวันบายวันครับโค้งกันต่อครับทริปเปิลต้อง slingshot ถอยออกไปก่อนครับฝั่งได้เช็คดีเอ็มผมพุ่งแดนเข้ามาเลยครับผมนี้บล็อกอย่างสุดเต็มที่ครับผมทางด้านของฝั่งบรามครับจะไหวหรือเปล่าครับทางร่วงไปผม
โอ้โห stun สวยมากล็อกไปห้าตัวพี่แม็ก
ยังไงต่อยัง ทำ double kill ไปครับ แคสซาตานครับผม แล้วทีนี้ยังไงต่อครับแซมเคลยังจะขายต่ออยู่ยังจะเอาผมรามิล่าของโดนไม่น่าจะไหวผมเจอสามหนึ่งไปอย่างนี้ยังไงดีแต่ได้รามิล่ารามิล่าขอ จี โฟร์ เลยแต่ จี โฟร์ ไม่ให้ครับผมด้านหลังก็มีแล้วก็ครับทางฝั่งทริปเปิลก็ขายอยู่ครับเรียบร้อยฮะ นี่ก็มีการคอนเทนต์ริพอร์รอบอ้าวจะเจอล็อกมาจังหวะนี้ครับยังไงต่อรามิล่าครับผมเช็คดีเอ็มเกือบฮะ
แล้ว ใช่ครับแล้วโดนจับอีกแล
โอ้แต่ด้าน กลางครับยัง้ไงจีโฟร์
วครับ
จี โฟร์ โดนหวดเข้าไปครับเรียบร้อยฮะ วายนี่ครับเข้าเต็มเลยครับอ้าว
แล้ววอลนัทมาสะกิดเล็กน้อยครับโอ้แล้วแฟด
อ่า
stun เลยครับตรงนี้มีแคสตาร์มาตามปิดอีกทีนึงฮะ
อุ้ย ทำดีนะครับเนี่ยวันไปวันเรียบร้อยไปฮะ เออแล้วยังไงต่อซีเนียครับโดนน็อกอัพขึ้นมาเกือบตายเหมือนกันครับทางด้านของรามิล่าตามเข้าย้ำต่อหรือเปล่าแล้วรามิล่า
โอ้
เปิดเกราะขึ้นมาครับผม
ครับผมตัดสินใจเปิดมาก่อนเรียบร้อยครับแต่วันวัน
โอ้โอ้โอ้ยมิราเคิลโดนแซวนิดนึงครับวันไปอ้าวโอ้มิราเคิลเข้าไปเกือบจะได้ครับโอเชียดากอนแต่ตอนนี้ครับยังไงต่อเรียบร้อยร่วงไปวันไปวันครับผมแดนเข้ามาอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องเสียทางไปตรงกลางนี่ว่าไงอ้าวโอ้มีเข้าไปวอร์นัสครับผมล็อกมาย้ำต่อเรียบร้อยไปหนึ่งฮะออริโซกับรามิล่าฮะลงไปก่อนอีกทีครับยังไงก็จ่ายแฟดลงไปแล้วผมแซมเคลแล้วเทอร์เลตเรียบร้อยไปครับผม แล้วมีแต่ด้านข้างผมแต่ว่าเรียวซ่าไปเลยครับยังได้ฟลอทริปเปิลเสียไปแล้วจังหวะนี้ด้านนี้ครับผมจังหวะใสกลับคืนครับผมทางฝั่งเช็คดีเอ็มยังไงสตาร์ซิสดึงไว้ก่อนครับผมแล้วก็มีน็อกอาบรอบตัวไปครับด้านโดของฝั่งแคสตานี่พยายามจะสแปมครับผมโผล่ไปเรื่อยแล้วรวบไปหนึ่งครับผมแล้วด้านโดของฝั่งแซมเคลครับยังไงจะยืนไหวหรือเปล่ารามิร่าต้องถอยรามิร่าเจ็บมากผมเช็คดีเอ็มครับว่าสแปมดึงกลับเข้าย้ำต่ออีกที จี โฟร์ ผมแล้วก็มีระเข้ากับแคสตาต้องถอยเลยครับมันไวมันเข้ามาเสริมฮะ อินโฟนอลต่อเลยครับมังกรแต่ตอนนี้จะไม่ปล่อยมังกรเลยครับเอาจังหวะเผลอบ้างครับผมโดนรับโอ้ยรับ skill ไปหนักมากครับฉะนั้นบรอมครับแต่จะไหวหรือเปล่าเอฟแตกคู่ไปครับผมเหมือนกันครับรามิล่าผมวันไปวันแล้วก็แซมเคลครับผม โอ้โห หนักจัดครับตอนนี้ทางด้านโดของฝั่งไคซาครับแคสซาตานฮะ มาต่ออีกทีครับผมเข้าเต็มข้อเรียบร้อยผมชัยชนะแรกเป็นของด้าน อี วอส Esport ครับ
ใช่ฮะ ตรงกลางก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วชนหมัดตรงนี้
อ่ะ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 จีโฟว่าไงครับผมและตอนนี้ทางด้านจีโฟเรียบร้อยไปฮะ
เลือกเปิดก่อนอีกแล้วครับ
อ่าฮะ
แล้ววายง้างมาต่อยโดนครับจังหวะนี้
โอ้ย ครับน็อกอัพใส่ขึ้นไปถึงด้านตัวของฝั่งวันไปวันนี้โอ้โหฮะเทรนอัลติเมทเข้าไปครับผมแล้วยังไงต่อดีทางด้านตัวของฝั่งรามิล่าครับผมโดนไปเหมือนกันพยายามจะหนีครับรามิล่าแต่โดนครับสวนเข้าโถมไปวอลดันครับผมบล็อกได้ดีเหมือนกันฮะเรียบร้อยไปสองครับเนื้อของคลัชเกมเมอร์ผม
มาแต่เพื่อนอะโดนลุมตายไปแล้วอะ
โอ้โหแล้วก็ตัดกลับมาเหมือนภาพ replay อีกรอบผมแต่ตอนนี้ replay มันไม่เป็นดังเดิมครับรอมพยายามจะบล็อกไว้อยู่แล้วถึงด้านดูบลูทีมได้ผมอินเฟอร์ดักก็ไปจับล็อกลงมาจังหวะนี้ครับผมทำได้สวยผมแล้วก็โถมกลับเข้าไปครับอีวอนปาดตัดเข้ามาผมด้วยหนูทิปเปอร์ครับเรียบร้อยไปหรอเริ่มซินเนียกับถึงด้านตัวของฝั่งเซฟเพื่อนจะตาย
โอ้โห
สลิงมาเรื่อยๆผมทิปเปอร์ทิปเปอร์จะเอาหน้าไปแน่ผมจะเปิดโล่มาย้ำต่อฮะรอดไปได้ครับ
มีปัญหาครับตอนนี้อามูมูเดินนำมาแบบนี้ครับแล้วจับ
อ่ะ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 แล้วก็จับล็อกครับเฮกเทคไปครับเรียบร้อยฮะเต็มเต็มครับผม
ก่อนแล้ว ใช่ครับแต่ข้างบนเป็นสเปซครับพี่แบงก์ก็แล้วจับเลยครับตรงนี้
อุ้ย แล้วโอ้โหวาครีใส่เข้ามาหรือเปล่าทางวายครับผมนะ ตกเข้าไปแล้วก็ยังไงต่อน็อกมาครับทางด้านของบรอมครับยังคงบล็อกไว้อยู่ครับผมสลิงออกครับทางด้านของทิปเปอร์ครับ ใช่ครับ สำหรับใครที่อุ้ยอ้าว
เอาแต่ตายไปเลยครับเช็คดีเอ็มประมาทครับโดนจีโฟฆ่าในป้อมเลยครับ
ไฮซะครับผม อุ้ย
อ้าวแล้วตอนนี้บันไปวัน
โอ้โห
หันมาสวนยังไงครับ
อยากเอาเอา แล้วทางด้านตัวของฝั่งทิปเปอร์อยู่ไกลครับผมแล้วนี่ฮะตัวของฝั่งนี่ครับบากัสกำลังตามลงมาแต่จะไหวหรือเปล่าเนี่ยครับเอ็กเทคเข้าไปผมจับล็อกลงต่อวายเรียบร้อยไปฮะวันบายวันแล้วตอนนี้ถอยเลยครับผมจ่ายแฟตหนีไปก่อนครับ รามิร่าผม
เรามี ใช่ครับแล้วจะโดนหนีบปิดครับ
โดนโอบล้อม มาต่อครับโอ้โหทิปเปอร์ผมเข้าจ้าสองครับยังไงต่อดีทางด้านนี้น็อกอัพกลับคืนมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ไหวครับผมนะฮะ ฝั่งทางด้านนี้เข้าก่อนเลยครับวายครับ แอดซอแอดแบตเตอรี่ใส่เข้าไปแต่วันนี้รวบไปกับแคปซาตานะครับอ้าวเหมือนจะดีหรือเปล่าเว้ยทางด้านของนี้เขาบล็อกเป็นกับเคิร์สซอฟเซนเน็ตครับยังไงดีถอยกลับผมเจ็บหนักเหมือนกัน หลบใส่คนไม่ได้ฮะแล้วตอนนี้ครับชาร์จครับผมเซฟเคลผมแล้วก็น็อกแบ็กลงกลับมาใกล้ๆสักหน่อยครับผมจะไหวหรือไม่ผมแต่ตอนนี้ damage หนักมากผมรามิล่าร่วงไปก่อนครับผมทางด้านเช็คเดียมโซนอยู่ที่ด้านหน้าแต่ก็ไม่ไหวครับผมโดนด้านหน้าดีวอสผมเข้าไปแล้วก็จบที่เน็กซัสเลยฮะเรียบร้อยกันไปครับผม ถ้าเด้งมาอีกสักหนึ่งนี่ผมว่าน่าจะมีระเบิดฮะเมื่อกี้อ๋ออ๋ออ๋อบอลดาวสมองตามต่อครับวันบายวันว่ายังไงครับมีสวนกลับมาแต่ตอนนี้วันบายวันก็ค่อนข้างเจ็บครับผมเนื่องจากว่าไปไล่ครับแล้วก็จ่ายแฟดไปแล้วด้วยฮะ
แล้ว กดอันติไซโคนไปแล้วด้วยครับ ข้างบนแฟดหนีครับเสียแฟด
และ ด้านล่างก็บวกกันนะครับยังไงดีฝั่งนี้ครับน็อกกลับมาแคสตันขออีกทีเดียวเรียบร้อยผมจัดการไปหนึ่งฮะเหมือนจะรอคอยครับกลุ่มเพื่อนโอ ยังไงครับโพกผ่านเข้าไป บีบมาเรื่อยๆครึ่งหลอดครับผมทางด้านตัวของมังกรอ้าวโดนสตันจังหวะนี้ครับก็เอาเลยครับผมยังไงต่อทางด้านของคอกี้ผมจัดหนักไปครับผมระเบิดไปหนึ่งครับผมด้วยมิเคิลแล้วก็โลของฝั่งแคสซาตาครับแล้วตอนนี้ครับเรดทีมได้มังกรไปเอ้ากลับกลายว่าสไตล์เก่าครับผมทางฝั่งคาสเกมมันก็เสียไปเหมือนกันฮะและตอนนี้ครับไล่ตามต่อที่เช็คเดียวของคอกี้ครับ แล้วต่อก็แทงและทางด้านซีเนียเข้าไปครับน็อกอัพขึ้นมาย้ำต่อครับบาเรียยังคง protect อยู่แต่ทางด้านโดของฝั่งยังครับนะครับจับน็อกอัพขึ้นไปผมอันตีครับ และ จี โฟร์ จะถอยหรือเปล่าโดนไขอย่างหนักเรียบร้อยฮะก็ครับว่า Explosive Crack นี่ดีนะเอ้าแต่ Explosive Crack พอพูดจบแล้วมาทันทีครับซินเดียผมโดน knock back กลับมาครับเก็บง่ายๆเลยฮะเอาไม่ได้ฮะ
อู้ damage ไม่พอซะอย่างนั้นครับ
อ้าวอ้าวอ้าวยังมีครับชิปเปอร์เข้ามาครับกากัสครับแต่แล้วเฮดเทคก็ล็อกไว้ก่อนแต่กากัสนี่ถึกมากครับผมจ่ายแฟนลงถอยกลับไปหรือเปล่ายังไม่ได้จ่ายครับยังไงดีเข้าอันออฟแบ็กไลน์บอกเนอร์แซมเคลครับแต่ทางฝั่งโนวอลดัสเข้ามาแล้วผมวูคองวูคองครับปาดกลับคืนได้ไหมตายไปผมเซนโอแซมเคลครับแล้วตอนนี้ครับคอกี้ผมฟอครีครับแพ็กเกจอัดเข้าไปย้ำต่อแต่นั่นก็แค่ซาตานก็มาแบบหนักโอ้โหดูมิเคอร์บล็อก damage แบบจัดเลยฮะ
วายมาต่อยครับ
อ่าแต่กลับมาที่จีโฟร์
แต่ข้างบนเหมือนมีประเด็นครับ
เมื่อกี้ แล้วน็อกอัพ จี โฟร์ เข้าไปยังไงต่อครับ จี โฟร์ เรียบร้อยไปครับผมคอกี้พยายามจะโซนไว้อยู่ฝั่งด้านโดของมีก็ไขดักโอ้ไอ้คนสิบแค่ดอกนี้ครับแตกระเบิดแตกระแหงหรือเปล่าแต่ damage เหมือนจำตามไม่พอผมกลับกลายเป็นว่าคลัชเกมเมอร์จะเติมเข้าเต็มหรือเปล่าเลยเสียไปสามผมยังไงดีครับขึ้นมาย้ำต่อฝั่งทางด้านตัวของฝั่งคลัชเกมเมอร์โดนสไตร์กลับไปหมดดงครับหมดทีม
เลนล่างดันต่อด้วยครับเวฟกำลังเข้าฮะแต่เหมือนมีประเด็นแล้วครับ
โอ้โหเลี้ยวซ้ายทีครับสตาร์ซิดรอเลยครับให้เขาจ่าย skill ไปครับพ้นพ้นลำลำไปครับน็อกอัพขึ้นมาย้ำต่อแล้วเพื่อนโอตามมาต่ออีกทีครับผมเรียบร้อยไปสองครับแล้วก็ยังไงดีที่สามแล้ว น็อกอัพอีกทีครับผมแต่ว่าลึกเกินไปผมต้องถอยกลับก่อนรามิร่าพยายามที่จะเก็บเรื่องดวงของฝั่งมิลเคอร์พรอมพรอมนี่ก็เกือบตายผมแล้วก็เก็บเทอร์เลตลากสองไปได้ผมด้านตัวของฝั่ง จี จี เนี่ย skill พื้นลงนะก็รับไปได้เยอะอยู่ครับเอาแล้วครับน็อกอัพใส่ด้านตัวของคิปเปอร์เมื่อไหร่ตายบอกทีครับและทางด้านคอกี้ผมคอรี่กลับมาก่อนเอาโดนเอ็กซ์คลูซีฟคลายผมตัด
ใช่ครับ
backline ครับดึงกลับเข้ามาฆ่านิดๆผมแล้วก็ยับต่อครับคอกี้ไปครับผมกับด้านของคาบีแล้วตอนนี้วอลดันครับผมปูของครับเข้าไปครับปัดครับสแปนครับผมน็อกกันยับยับครับเรียบร้อยครับผมเทนวายไหลต่อครับผมเอาออเรียโซไปแล้วฮะแล้วก็ออินไปใส่ที่ทางด้านของเน็กซัสเลยหรือเปล่าครับผมอีโวซะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายก็ สามศูนย์ ครับ EVOS Esport ครับชนะ Clutch Gamer ไปนะครับผม